ตอนนี้มีแพทย์หลายคนที่สะท้อนเสียงออกมาว่าปัญหาในประเทศไทยตอนนี้ก็คือเตียงผู้ป่วยโควิดไม่เพียงพอ บุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่เพียงพอการฉีดวัคซีนยังไม่เป็นไปตามเป้าก็เลยมีคุณหมอบางท่านเสนอเลยครับว่าในพื้นที่กทมเนี่ยที่เหลือเตียงผู้ป่วยหนักอยู่แค่ 20 เตียงควรจะล็อกดาวน์ได้แล้ว 7 วันเพื่อเป็นการสะสางปัญหาเก่าแล้วลดปัญหาใหม่ที่จะเกิดขึ้นเป็นการให้เวลาเราตั้งหลักก่อนแต่ทางโฆษกศบคยืนยันนะครับว่ายังไม่มีแนวคิดจะล็อกดาวน์จะใช้วิธีการ Bubble and Seal ก็คือระบาดตรงไหนก็ปิดตรงนั้นครับ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบค ตอบข้อซักถามถึงกรณีที่มีข้อเสนอจากคุณหมอนะครับที่ต้องการให้ล็อกดาวน์กทมอย่างน้อย 7 วันเพื่อลดการเคลื่อนย้ายเชื้อ โดยบอกว่าที่ประชุมได้รับทราบข้อเสนอนี้แล้วและทราบดีว่าการล็อกดาวน์เป็นเรื่องที่ได้ผลดี ซึ่งในทางปฏิบัติศบคก็กำลังทำอยู่แต่เป็นลักษณะเฉพาะจุดเกิดเหตุตรงไหนระบาดตรงไหนก็จัดการตรงนั้นเช่นแคมป์คนงานโรงงานระบาดปุ๊บก็ปิดตรงนั้นนะครับ โดยแต่ละมาตรการเนี่ยจะมีทั้งเชิงบวกและเชิงลบจะต้องนำมาไตร่ตรองให้ดีอย่างการปิดพื้นที่โรงงานอาจจะทำให้เกิดการกระจายของคนที่ไม่มีงานทำคนอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปเพิ่มปัญหาให้พื้นที่อื่นๆอีกดังนั้นจึงต้องพิจารณาไตร่ตรองอย่างดี ขณะนี้ข้อสรุปคือจะทำลักษณะ Bubble and Seal ครับเพราะเห็นได้จากจังหวัดสมุทรสาครที่ยอมให้โรงงานเปิดได้แต่ต้องดูแลเรื่องการนำพาแรงงานมาสู่โรงงาน แต่สำหรับกรุงเทพถือว่าเป็นเรื่องยากที่จะทำแบบนี้เพราะว่าจำนวนคนเยอะกว่ามีความซับซ้อนขององค์กรของสถานที่ การแบ่งเขตดำเนินการจึงขึ้นอยู่กับรองปลัดกรุงเทพมหานครที่เป็นคนคุมโซนแต่ละที่ ส่วนแนวคิดเกี่ยวกับการล็อกดาวน์สำหรับภาคธุรกิจและคนกรุงเทพจำนวนหนึ่งนะครับมองต่างกันออกไปครับบางส่วนอย่างผู้ประกอบการย่านมาบุญครองเนี่ยเขาบอกว่าบรรยากาศย่านการค้าในกรุงเทพทุกวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากการล็อกดาวน์อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยสนับสนุนว่ารัฐบาลควรจะประกาศล็อกดาวน์ให้ชัดเจนไปเลยเพื่อประเมินสถานการณ์การระบาดพร้อมกับจัดสรรทรัพยากรอย่างเหมาะสมครับ
อยากให้ทุกคน หยุดอยู่กับที่ เพื่อที่จะให้เชื้อมัน เห็นผลที่แท้จริงว่าผู้ป่วยมีเท่าไหร่กันแน่ แล้วว่าวัคซีนมันสามารถ ช่วยได้หรือเปล่าในตอนนี้นะครับ
อีกด้านหนึ่งนะครับผู้บริหารศูนย์การค้า MBK กลับไม่เห็นด้วยกับแนวคิดล็อกดาวน์ครับเพราะมองว่าปริมาณการฉีดวัคซีนในกรุงเทพยังต่ำอยู่กลัวว่าต่อให้ล็อกดาวน์ไปแล้วแต่พอหลังล็อกดาวน์เดี๋ยวก็จะเกิดการระบาดรอบใหม่ได้อยู่ดีเหมือนกับช่วงเทศกาลสงกรานต์การล็อกดาวน์จะยิ่งซ้ำเติมธุรกิจรายย่อยครับ
ล็อกดาวน์ต้องล็อกตั้งแต่แรกแล้วครับแล้ววัคซีนคุณมีพร้อมไหมที่จะฉีดตามบ้านเหมือนอย่างเมืองนอกโชว์บัตรประชาชนปุ๊บ ยังไม่ฉีดปั๊บฉีดเลย อันนั้นน่ะคือล็อกแล้ว7 วันแล้วฉีดให้หมดวันนี้ต้องถามก่อนวัคซีนพอไหม ตราบใดคุณล็อกแล้วยังไงให้เขาอยู่บ้าน ทำอะไรครับ ยาก็ไม่มี หยุดเชื้อ เพื่อชาติ แต่ทำอะไรได้ครับกลับมาก็เชื้อเต็มไปหมดอีก
เนี่ยค่ะท่านก็บอกว่าถ้าเกิดล็อกดาวน์ต้องล็อกดาวน์ตั้งแต่แรกแล้วนะคะหยุดเชื้อเพื่อชาติแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเชื้อเต็มไปหมดเลย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วนะคะ สำหรับข้อเสนอล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครเป็นระยะเวลา7วันเกิดขึ้นหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตตัวเลขนั้นทรงตัวในระดับสูงอย่างต่อเนื่องกระทั่งนายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุลนายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ออกมาเสนอทางออกเพื่อควบคุมสถานการณ์โดยประเมินว่าขณะนี้ระบบสาธารณสุขใกล้เต็มขีดความสามารถแล้ว ขณะที่อธิบดีกรมการแพทย์ยอมรับค่ะว่าเตียงผู้ป่วยหนักในกรุงเทพมหานครเริ่มเต็มกำลังศักยภาพโดยเหลือเพียง 20 เตียงเท่านั้นขณะที่เตียงผู้ป่วยสีเหลืองเหลือ 300 เตียงส่วนสีเขียวเริ่มตึงเช่นกันจึงจำเป็นต้องปรับแผนอาจต้องเปิดพื้นที่โรงพยาบาลรองรับกลุ่มสีแดงอย่างเช่นโมเดลโรงพยาบาลพลังแผ่นดินจึงให้โจทย์กรุงเทพมหานครเพิ่ม hospitel ดูแลผู้ป่วยสีเขียว และให้เพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนให้สามารถรองรับผู้ป่วยสีแดงและเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์จากสมาคมโรงพยาบาลเอกชนมาช่วยเสริมค่ะ
เราจะทำเป็นโซนเหมือนเดิมก็คือว่าถ้าในเขตนั้น นะครับมีการทำ nursing home isolation เขตจะเข้าไปดูก่อนว่าคนที่ดูแล ผู้สูงอายุที่ติดเตียงถ้าติดโควิดเนี่ยผู้ดูแลติดเชื้อแล้วก็ช่วยดูกันไปแต่เขายังอาการดีนะเพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ผู้ดูแลเท่าที่ผมเคยเข้าไปที่หนึ่งเนี่ยเขาฉีดวัคซีนแล้วเขาก็จะอาการดีถ้าได้มาตรฐานอันหนึ่งก็คือดูแลกันตรงนั้นแหละ แล้วก็ช่วยกันนะครับแล้วก็จะมีหมอนะครับในโรงพยาบาลที่เป็นเราเรียกเป็น primary care ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลกทม นะครับเช่นแถวหนองจอกแถวสามวานี่ก็จะมีอะไรอะโรงพยาบาลผมจำชื่อไม่ได้อยู่2แห่ง นะครับที่เป็น primary care ถ้าเหนือจากนั้นมาพอเป็นสีเหลืองสีแดงถ้ายังมีเตียง refer ได้ก็จะรับ refer กัน
ตอนนี้ก็มีความคิดเห็นแบ่งเป็น2ส่วนนะครับบางส่วนก็มองว่าไม่ควรเปิดประเทศแต่ว่ารัฐบาลเองก็ยืนยันว่าควรจะเปิดประเทศภายใน120วันให้เศรษฐกิจสามารถเดินต่อไปได้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ไหวเอาแต่ทางคุณหมอเขาก็มองว่าตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยหนักเนี่ยเตียงมันไม่พอแล้ว
ค่ะ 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 อืม
ต่อให้เพิ่มเตียงขึ้นมาบุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่เพียงพออยู่ดีการฉีดวัคซีนตอนนี้มันก็ยังไม่เป็นไปตามเป้าวันละ
ค่ะ
400,000 คนนะฮะนี่เป็นสิ่งที่หลายคนกังวลกันว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะวิกฤตนะครับ
คือหลายคนเขาก็บอกว่าเหมือนตอนนี้ค่ะสถานการณ์การแพร่ระบาดในบ้านเรานะคะกลับไปที่จุดเดิมคือจุดที่ต้องโทรไปถามแล้วว่าเตียงพอไหมคุณหมอพอหรือเปล่าถึงแม้ว่าเราจะได้เตียงในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็ใช่ว่าบุคลากรทางการแพทย์จะเพียงพอเพราะว่าบางทีคุณหมอเขาก็รักษาหลายที่ไงคะเขาประจำที่โรงพยาบาลรัฐบาลแต่ก็มารับงานที่เอกชนด้วย
ครับ เอกชน
ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะอีกแง่หนึ่งเป็นข้อมูลจาก Bloomberg ค่ะเขาก็ได้มีการจัดอันดับนะคะก่อนหน้านี้เขาบอกเลยว่าประเทศไทยมีการจัดแล้วก็มีการจัดการเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด-19 ได้ดี แรงกิ้งทั้งหมดนะคะตอนแรกประเทศไทยอยู่ที่14ตอนนี้ตกมาที่อันดับที่27แล้วนะคะ
27
27
จาก14
จาก14
แสดงว่าบริหารจัดการแย่ลง
เขาพูดชัดเจนเลยแบบนั้น
ก็
ครับ
ในข้อมูลของบลูมเบิร์กค่ะ
ดูตัวเลขสิครับ ตัวเลขของเราระดับ 2,000 3,000 และผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ 51 แต่วันนี้ดูตัวเลขกันต่อนะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลครับการ์ดอย่าตกครับพวกเราถ้าห่างไกลจากเชื้อได้ป้องกันตัวเองไว้ตลอดเวลานะครับ
สูงมาก ครับ
เพราะว่าติดเชื้อไปแล้วเนี่ยไม่คุ้มจริงๆนะฮะ